สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆครับผมนี่พามาดูครับพี่ตะสายดันนะ โอ้ ชบบอยเด้ง บาท <laughs> สนามเกลื่อน <laughs> เต้บัดนมฝึกกาฝึกกาติด ใบเคดิ บาทบาท นี่มาดูแม็กซ์จวดครับโอ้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 
ห้ามเปียกอย่าเสี่ยงเดิน เดี๋ยวหงายท้องนะ
แกมาพรุ่งนี้
บางวิ
เย็นๆ นี่ ยังก็ อะไร จมบอก เหรอ นี่เมื่อกี้ โอ้ โอ้ เล็งน่าจะนับจะน้อยเรารู้ เมื่อกี้เอ่อตาน้อยแกโทรมาครับ ตาน้อยร้อยเจ็ดห้าครับมาจากสุรินทร์เดี๋ยวพรุ่งนี้แกจะเดินทางมาครับมาร่วมทีมงานครับสองคันครับ กับลุงสวยครับ <laughs> โอ้ โอ้ดูครับ
ป้าคอยไม่คันเดียวเต็มสองคันเลย
<laughs> อย่างใหญ่อะ จัดหนักจัดเต็มครับ
ใหญ่เสร็จแล้วบอกนายมานี่เร็ว
น่าน่าจะเสร็จแล้วอ่ะ
เฮ้ย
อะอะไร
เฮ้ยโก
ยังก็หัวหน้า อ๋อปลาเอียวมา
ก็ก็เดี๋ยวไปถามมันที่มันเป็นพวกใหญ่พวกยัง
ก็ใหญ่แล้วกี่
ถ้าพี่แบบมันเทครบยังอ่ะมันครบห้าเที่ยวยังตรงนั้นอ่ะ
เดี๋ยวครับ
แอมสวัสดี
โอ้ โอ้อย่าทะเลาะกัน นี่ครับ เทอีกที่หนึ่งยังไม่ครบเลยวิ่งมาทางนี้สองคันนี้โอ้ รถบริษัท แอบมาแม่ ไล่ไล่หัวหน้า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว้าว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  โอ้ขาแรงครับปิตะ ดะจะน้ำ นี่ครับคูปต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปดครับโอ้โห แรงจัดแรงจัด นี่ครับก็จะเทเป็นคันครับคันกั้น ระหว่างสระครับ เมื่อกี้ได้สอบถามพี่ตะไปแล้ว เลยเลย เลย
โอ้เรือ
โอ้ เลยเลย
อย่าให้มันเบียดมานี่มากด้วยอย่าให้มันถอยเกินขอบเดิมไปมาก
นี่ป่ะ
เออเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะยุบ
เอกเอกเอก โอ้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  โอ้ แยกไหมหรือว่าไง เอาทำไมไม่ไปนู่นให้หมดอ่ะ
อ๋อคิดว่าไม่ไปหนอไม่
โอ้ สองคนนี้ก็เป็นอะไรกันเนาะ เออ อืมแน่น โอ้แดดร้อนครับ ทั้งร้อนทั้งหนาวโอ้อะไรเราประเทศไทย
ไม่ให้มันหนีมันเลยวะ
<laughs> ดันคันไว้ทีนี่ โอ้ <laughs> เจ้าไอ้จะสรุน แหมพี่ตะ ว่ารถไถเล็กด้วยครับรถหกล้อมาล้มหมดแล้วครับ เจอเจ้ายักษ์เขียวจัด เทปุ้งกีเต็มเอี้ยเต็มเอี้ยนี่รู้เรื่องนะพี่น้อง มาอีกแล้วครับโอ้ ยึดเลยยึดเลย โอ้สายดันครับสายดันของแท้นี่ สุดจัดประหลัดบอก
อย่าให้ลงไปลึกมากเด้อ
เนี่ย
เออเท่านั้นแหละดินมันยุบ
เลยครับเลย ยาวเลย โอ้ โน่ บอง แม่ ร่วงอีก โอ้มีแต่คันที่ท้ายดังๆเลย อ้าวปิตะลุย <laughs> ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวหงายท้อง <laughs> นี่พี่ตาก็ผันตัวมาเป็นนายหน้าแล้วครับทุกวันนี้ น่าจะได้เลิกขับ เจ้าขันเงินแล้วครับ เห็นในคลิปแกไปอำลาเรียบร้อยแล้วนี่ ผันตัวเองมาเป็นนายหน้าครับ โอ้ สายหูด โอ้รถหล่อมาอีกแล้ว ปิดต้อมหมอความ ว่าต้อมเอ๋ยใจเย็นนะนี่นี่ เดี๋ยวมาดูครับฝีมือการถอยสักหน่อย เลยเลย โอ้โห อ่ะ ในกระปุกอ่ะ กระปุกไม่มีบ่โอ้อยู่นี่นี่เอง เอ๊ะกระปุกเท <laughs> ยี่ห้ออะไรเนี่ยยี่สนามนะ โอ้เน้น ไปแล้วครับ นี่ก็รถดำก็จะมารุมอยู่นี่เลยครับทั้งหมดหกคัน ปิตะเราดันแย่แล้วโอ้มาอีกแล้ว เจอรุมแล้ว โอ้ มาไม่กันซะ ไม่ทันแล้ว เดี๋ยวจอดรอก่อนนะ นี่ครับตัวใหญ่ก็จะตักเร็วหน่อยครับรถไถก็จะ เหนื่อยครับดันไม่ได้หยุดเลยพี่น้อง เลยเลย อ๋อหลับแล้วมั้ง หลับแล้ว
สามสิบยังครับ
หลับอยู่แล้ว ไล่ไล่แพ้ไล่ เดี๋ยวจมเดี๋ยวผมบอก โอ้โห โอ้แดดประเทศไทยครับพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวก็คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปผมพาไปชมอะไรสนุกสนุกก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามในช่องรถดั้มซิ่งดินระเบิดด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ